สงสัยต้องยืนแล้วล่ะค่ะ
ยังไง
เพราะว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับแบบนักร้องยุค เก้าสิบ เพลงนี้เลยค่ะ ตะลึงร้องได้ไหม
ได้
หนึ่งสองสาม
เธอทำให้ฉัน
ตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเออตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเอออ่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ทีมงานบอกพอแล้วค่ะ
มันยังไงคะมันตะลึงยังไงแม่
ก็อนันต์อันวาจำได้ไหมคะ คือเมื่อก่อนอ่ะเพลงที่เราร้องเนี่ยตอนเด็กใช่ไหมตอนนี้ไม่เด็กแล้วก็ขอแฟนแต่งงานแล้วค่ะ
เขาก็สวย
เจ้าสาวก็คือแจ็คกะลีนเออไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ซาบีน่านางแบบสาวสุดสวยจากเวที The Face นะคะ
จำได้คนนี้
เขาก็แบบว่าเซอร์ไพรส์ตอนที่เขาออกกำลังกายนะคะเราก็ไปเจอเขาก็แบบให้เขาเล่า moment หน่อย คือสาวซาบีน่าก็บอกว่า คือตอนนั้นนะความรู้สึกคือหายใจไม่ออกเลยหูดับเลยอะ
เต้นโยคะ
เออเออรู้แต่ว่าถ้าเขาแบบว่าขอขอแต่งขอแต่งงานอ่ะต้อง say yes ทันทีเลยอ่ะมันแบบ so romance แต่คุณผู้ชมเนี่ยแนวช็อตนี้เลย
ธรรมชาติดีอ่ะ
ย่าไปฟังดีกว่าค่ะ
เขาเขาพูดมาเราหูดับตอนนั้นเขาเซอร์ไพรส์มาก รู้แค่ว่าเขาพูดคำว่า I want to spend the rest of your life my life with you ฉันอยากจะใช้ชีวิตตลอดไปกับเธอ ได้ยินแค่นี้แต่ก่อนหน้านี้ขอไม่บอกใครแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปออกเดทแล้วเราจะเขียนออกไปหมดเลยขอพูดใหม่ดิเพราะตอนนั้นคือมันมันหูดับไป
ก็รอนานเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เลิกเดทแค่รอจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยอันนั้นรู้สึกดีเขารู้สึกดี you know เราอยู่ที่เอ่อที่เกาะที่เราชอบชอบทั้งสองคนก็เลยแบบว่าเอ้ยตอนนี้คือเวลาดีอ่ะเราจะจำเราจะจำเลย
คุณผู้ชมคู่นี้แค่คุกเข่าแต่ยังไม่ได้เลิกแต่งนะคะ แต่คู่นี้ได้เลิกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพี่วูดดี้แล้วก็หวานใจค่ะนี่อย่างที่ทราบกันนะคะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วค่ะ พี่วูดดี้ก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกนะคะ ว่าตัวเองดีใจมากต่อสู้มา สิบ ปีค่ะ จนถึงวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ พร้อมทุ่มทุนเงินเก็บทุกอย่างปีหน้าเจอแน่นอนค่ะ แล้วงานแต่งพี่วูดดี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่ธรรมดา
โอ้โห
เจ็ดวันเจ็ดคืนไปเลยจ้า
รอคอยมาสิบปีก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเชื่อมั่นในกฎหมายนี้ว่าจะผ่านมาก ก็เลยโทรไปจองโรงแรม โทรไปจองฮอลล์ใช่แล้วเราก็คุยกับเจ้าของห้างต่างๆว่า งานเราจะจัดยังไงดีอย่างเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยมีงานสองแบบในหัว แต่ว่างานแต่งก็ก็คงมีประมาณ สิบ ชุด จริงๆแล้วงานแต่งไม่อยากพูดเลยไม่อยากพูดเลยผมผมบอกแค่ สอง วันแต่จริงๆแล้วผมจะจัดประมาณ เจ็ด วันด้วยกันพี่ก็เอาเงินที่พี่เก็บมา ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็เทหมดเลยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
สุดไปเลยค่ะอ่ะ ไปต่อ